สวัสดีครับ FC นะครับ ครับแล้วก็จะมาเปิดดูกล่องนะครับ FC กล่องที่ FC ซื้อเอ้ยไม่ใช่ FC ส่งมาให้นะครับ ครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับ ครับแล้วก็แล้วก็ขอบคุณนะครับ FC สำหรับ ส่งของอันนี้มาให้นะครับ ไม่รู้ว่าของอะไรนะครับอยู่ข้างในนะครับ ก็ให้น้องตองเปิดดู นะครับลุ้นๆนะครับ FC
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพ่อมาอ่านชื่อของ เอฟซี
อ่า
ที่ส่งมาให้ก่อนนะ
เพราะอะไรอยากจะให้น้องตองอ่านให้ฟัง
ไม่ได้ เดี๋ยวเขาปิด
<laughs> อ่านดูหนังสือเฉยๆนะ
ก็นั่นแหละ
ปิดเหรอไหน
ได้ผล
จะเปลี่ยนชื่อเล่นตัวเก่า
เอ้ยไม่ต้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
แล้วเราเปิดก่อนก็ได้เลย
ไม่
เย่เย่เลย
ไม่
เย่เย่เลย
ไม่
อืมน้องตองอยากจะให้
จะให้พ่อมาอ่านก่อน
อ่านได้
ฮะ
อ่านได้เดี๋ยว
อ่านไม่ได้
พ่อนี่แหละอ่านได้
ถ้าหนูอ่านนะ ถ้าช่องพ่อลอยไปกับสายลมมันหนูไม่เกี่ยวนะ
อือ มันจะลอยง่ายแท้ เขา
อ้าว
เขาไม่ปานีเราเลยบ่
ใช่
ไหนอ่านดูก่อนสิ
จะ
โอ้ต้องใส่แว่นตาก่อนในแว่นตาเรา อืม เพราะว่า สายตามองไม่ค่อยเห็นนะขยับไปหน่อย อ่านดูหน่อย โอ้ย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  โอ้โหกล่องอะไรโอ้
ไม่ฟังยกบอกเฮออ่านซื้อ
สงสัยจะ สงสัยจะเป็นของกินหรือเปล่า
บอกเฮออ่านซื้อ
ครับอ่านะครับอันนี้ก็จาก FC ท่านไหนเนาะครับณัฐนีนะครับ ภูลบำเพ็ญนะครับ ครับแล้วก็ลุงหวังก็ต้องขออนุญาตนะครับอ่าน อ่า ชื่อนะครับ FC ครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ คุณณัฐนีมากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ ครับแล้วก็ที่ส่งของมาให้นะครับ
ขอบคุณคุณณัฐนีนะคะ ไปไปไป
เอาเลยนะ
ไปไปไป
เอาเลยเอาเอาไม่อ่านบัตร อ่ะนะครับนี่ก็ให้น้องตองเปิดก่อนนะครับสิ
อ่านเอง
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเป็นอะไรนะเอาเบาๆนะน้องตอง
เอาลึกได้ไหม
ไม่เอามิดนะปาแค่ปาดแด้ไปธรรมดาเนี่ย
มันก็ไม่นั้นสิ
นะก็ตามร่องมันแหละเห็นไหม เดี๋ยวพ่อพ่อพ่อทำ
ไม่เป็นไรหนูทำเองได้
เอา ทำเองได้เหรอ
ไม่ปาไม่ปาดตามร่องและแกะเลย
เราก็แค่เอาปลายมันกรีดรีดไปเบาๆ
ขออนุญาตแกะแบบนี้นะคะ
อย่าเพิ่งให้กล่องขาด
ฮะ เก็บกล่องไว้ทำไม
ไม่ต้องให้กล่องขาดต้องเอาไว้ใส่สมุดดินสอ
มาเดี๋ยวหนูพาเองก็ได้จ้ะ เดี๋ยว
อ่า นั่นแหละ
อ่ะ
นั่นแหละ
ด้านนี้หนูก็ทำเองได้
เราไม่ต้องให้กล่องขาดเพราะว่าเอาไว้ใส่สมุดก็ได้ ใส่อะไรก็ได้อยู่ เดี๋ยวนะครับรอลุ้นกันนะครับ เอฟ ซี รอลุ้นกันรอลุ้น แตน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 หน่อย โอ้โหน้องตองใจเย็นจังเลยพอรอลุ้นอยู่นี่
พ่อใจร้อนจังเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันไม่ใช่ของกิน
เฮ้ย ไหน ไม่ใช่ของกินหรือจะเป็นของอะไรล่ะ
เพราะ
ไหนไหน
ของเรียนหรือเปล่า
โอ้โห
โอ
ดูเลย้
ยหนูเห็นยางอันแรกเลย
เอออะไรนะ
หนูเห็นยางมัดผมอันแรกเลย
โอ้โหมีแต่กระเป๋าทั้งหมดเลยน้องตอง
อย่าพึ่ง
ลองดูก่อน
ปิดไว้ก่อน
ว้าย โอ้โหนะ
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นทีละชิ้นก่อนนะ
น้องตองไม่ให้ดูหมดเลย เอฟ ซี
ชิ้นแรกนะคะเป็น หนึ่งหนังยางนะคะ
โอ้โหเก็บไว้ตอนเป็นสาวเลย
เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ
หือ
หนังยางเหมือนกันเหรอ
โบผูกผม โอ้โห
ชื่อว่าอะไรนะ
โบผูกผม
ไม่ชื่อว่าอะไรนะ
อ๋อคุณณัฐนี
อ๋ออุ๊ย
คุณณัฐนี
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เสิร์ฟบไดไหม
น้องตองอ่านเลย
อ่านอะไร
อ่านรายชื่อนั่นแหละ น้องตองดู
มีมี อ๋ออันนี้เหรอ
โน่นโน่นสีดำดำ
อ่านไปแล้ว
เดี๋ยวพ่อจะเอาใส่ให้ก็ได้ปล่อยไว้ก่อนเนาะ เออ
ใส่ให้หนูหน่อย ขอบคุณคุณณัฐนีมากๆเลยนะคะ
อืม น้องตองวันนี้
ต่อไปนะคะจะเป็นเอ่อ อะไรอ่ะ
อืม
เอ่อเหมือนที่ปักผมอ่ะ เป็นสีทองนะคะ อันนี้เป็นอาจจะเป็นของแต่งตัวรำแน่นอนเลย อันนี้ก็เป็นเข็มกลัดติดอกนะคะ
โอ้โหมีแต่ของสวยๆทั้งหมดเลยน้องตอง ทีนี้ก็จะได้ไปลำสวยๆโอ้โหอันนี้ใช้ได้แล้ว โอ้ปวดคอแล้วนะ เอาละครับ เอฟ ซี ดูเลยนะครับ โอ้ เอฟ ซี เห็นน้องตองแต่งแบบนี้คงจะดีใจ จะได้เห็นน้องตองสวยๆ
ขอบคุณ คุณป้าณัฐนีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปตอนจบเดี๋ยวหนูอวยพรให้เลยเนาะ
อืมอวยพรให้ เอฟ ซี เลย
เอ่ออันนี้เป็นคลิปแบบไหนอ่ะ
อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยเขาสวยจังเลย
อันนี้เป็นคลิปนะคะ
อ่าโชว์โชว์แป๊บเดียวเองนะสวย น้องตองเอาเอาเหน็บกิ๊บดูสิ
คลิป
เหน็บกิ๊บดูสิสวยจังเลยนะตัวนั้นนะ
อืม
รักษาไว้ให้ดีนะ
อันนี้ก็เป็นคลิปนะคะ
กล่องใหญ่ๆพ่อซื้อกล่องมาเอาไว้รวมกันเลย
อันนี้ก็เป็นคลิปนะคะ อันนี้ก็เหมือนคลิปนะคะ
โอ้โห เพราะว่าเหน็บไปเลยผมนะกิ๊บใหม่ๆนะ
อืม
กิ๊บใหม่ๆนะเหน็บเลย จะได้ดูสวยๆให้
อืม
เอฟ ซี เห็นหน่อย นะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็เครื่องประดับประดาดารานะครับ เอฟ ซี น้องตองก็รจนาน้อย ในนามรจนาน้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี
อันนี้ก็เป็นกำไลนะคะ
อืมสวยจังเลย
ขออนุญาตเทออกมาเลยเนาะ อ่าอ๋อ อันนี้แบบหนีบนะคะ เหมือนรู้ว่าหนูไม่ได้เจาะหู หนูกับจะพูดว่าเอออันนี้เอาให้ใครลิง ดีไหม เป็นแบบหนีบนะคะนี่
อืมเป็นแบบนี้นี่น้องตองก็ใส่ได้เนี่ย โอ้โหอันนั้นล่ะอะไรอะไรนั่นน่ะ
โอเค อันนี้ก็เป็นแบบหนีบนะคะ เป็นสร้อยคอพอ นี
อ๋อสวยจังเลย
่
โอ้น้องตอง
ขอบคุณคุณป้าณัฐนีมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณป้าณัฐนีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ สุขภาพการงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลนะคะ ขอให้ครอบครัวรักกันตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอให้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชคุ้มครองนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุ นะครับแล้วก็ เราก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่คุณณัฐนีกรุณาเมตตาน้องตองอยากจะให้น้องตองได้แต่งสวยๆ น้องตองก็ต้อง ตอนไปรำตอนอะไรก็ใส่เลยนะ ใส่ให้สวยๆเออถ้า
แต่ถ้าไม่รีบอะนะ
ถ้าเรารีบไม่ก็ไม่รีบหรอกเราก็ใส่
ถ้าเรารีบอะเราจะหยิบมั่วซั่ว
อืม ก็ของสวยๆทั้งนั้นเลย
อันนี้ของใครเนาะ
เฮ้
ของใครเนาะ
อะไรโอ้โหไหน
มานี่ ของใครเนาะ
โอ้โหไหน
มาลิตเติ้ลโพนี่นี่ของใครเนาะ
หืมไหนไหนไหน โอ้โห
อย่าเฝ้า
อืม ไหนไหนอะไร
เปิดเบิ้ง
โอ้โห ดูดูดูนะขยับให้พ่อหน่อยนะ อือหืออือหือ
อืม
โอ้
อืม
แว่นตา
อืม
แว่นตา
นี่
โอ้โหเสื้อก็เยอะแยะเลย
ของพ่อ
อ่า จริงไหมโอ้โห
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 ไว้ด้วยเอาไว้ด้วย นะครับ ครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับคุณณัฐนีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอ้แว่นตาด้วยนะครับสี่นะครับ แว่นตาด้วยนะครับเสื้อผ้าด้วยนะครับ ไหนไหนไหนง่วงแล้วน้องตอง
เปล่า
สงสัยจะได้ให้น้องตองนอนเลย ครับเดี๋ยวก็เสื้อนะครับเสื้อเสื้อโอ้โหมีแต่ตัวสวยๆเลย ตัวอุ่นๆใหญ่ๆเลย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
อันนี้ก็ มาของน้องตอง
ขอบคุณคุณณัฐนีมากๆนะครับขอให้ครอบครัวของคุณณัฐนีนะครับมีความสุขมีความเจริญนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาเข้าสู่ครอบครัว ของคุณณัฐนีทุกวันทุกเวลา นะครับขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับ ไปไหนมาไหนก็ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตา นะครับขอให้ปลอดภัย ตลอด ทั้งการเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ทุกเส้นทางนะครับขอบคุณมากครับ สาธุนะครับ อืมนะครับ
อันนี้ก็มาของน้องตองเลยนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวพ่อฝากไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ เอ่อวางไว้บนโต๊ะก่อนได้ไหม
นะฮะ เอา โอ้ปวดคอเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะใส่แว่นตาดูก่อนว่า
ชุดนี้ก็สวยนะคะเป็นชุดสีดำนะคะ
ว่าจะถูกกับสายตาลุงหว่างไหม
สีดำกางเกงชมพูนะคะเป็นเหมือนแบ็คพิงค์นะคะ
โอ้โห
เอ่อ
สีแดงแรงฤทธิ์
ของใครเนาะ
เออ
อันนี้ก็เป็นชุดไดโนเสาร์นะคะ เดี๋ยวอันนี้มันน่ารักเกินต้านเดี๋ยวขอเปิดก่อนนะคะ ขอเปิดดูหน่อยนะคะ
นี่ก็จะลองใส่ดูนะครับสิ ลองใส่ดูใส่ดูครับ
ใส่บึง โอ้โห ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะคะ นี่น่ารักเลย
อืม
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ย
ชัดเจ๋วไหม
โอ้โหใสเจ๋วจังเลยเดี๋ยวเห็นเห็นตัวหนังสือเจ๋วไหม โอ้โหแจ๋วเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เออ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 โอ้ย ปวดคอ มันยังไม่ค่อยเห็น แต่ว่าใสแจ๋วจังเลยนะครับ FC แต่ทำไมดูตัวหนังสือเหมือนมันธรรมดา เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ใส่ดีกว่า แต่ว่าแว่นตานี่ใส เออแต่พ่อดูตัวหนังสือไม่เห็นเหมือนตัวนี้นะน้องตอง นี่เหมือนแว่นตาธรรมดาเราไม่ใช่แว่นตาขยาย นะแต่ว่าใสเขียวจังเลยอันนี้เอาไว้ใส่ขี่ขับขี่ รถเวลากลางคืน
อืมอันนี้ก็เป็นเสื้อลายน้องหมานะคะ
นะ เดี๋ยว ใส่ไหมใส่ไหม
อันนี้ก็เป็นเสื้อรูปหมีคู่กับพ่อเลยนะคะ
อืม
แต่ของหนูสีแดง
ครับอันนี้ก็แว่นตา
อันนี้เสื้อสีเหลืองนะคะ
ไม่ใช่แว่นตาขยายนะครับสีมองมองตัวหนังสือเล็กๆนี้ไม่ไม่ไม่เห็น เออ
บ่ต้องเบิ่ง
เอาเบิกกันเป็นเป๊ะ ตัวอยู่ อืม
เดี๋ยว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 
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยว
เอ๊ะเลย
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวอยู่
เอาละอุ้ย
โอ้ย เห็นอยู่บ่
ขอโทษนะคะนี่แหละ
เออไม่เห็นหน้าพ่อเหมือนเมื่อกี้นี่ ไปพรให้ FC
เดี๋ยวเรามาดูเหยียบไปหน่อย
จำแล้วจำเจอแล้ว มันหลายโพด
อันนี้อ่า อันนี้เก็บไว้เปิดทีหลังดีกว่า เป็นกางเกงในแบบขานะคะ
อืม
กางเกงในแบบขาแล้วก็กางเกงในไม่ใช่แบบขานะคะ ขอบ ขอบคุณคุณป้าณัฐนีมากๆเลยนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ไม่เจ็บไม่จนนะคะสุขภาพการงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลนะคะขอให้คุณป้าณัฐนีนะคะเจอแต่ความสุขความเจริญ ความ มุ่งมา่ปรารถนานะคะขอให้คุณป้าณัฐนีนะคะ ครอบครัว รักกันตลอดปีตลอดไปนะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะสุขภาพการงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลนะคะขอให้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชคุ้มครอง อะไรนะ
ปกปักรักษา
ไม่อะไรนะ ป้าอะไรนะ
ป้านัทเอ่อณัฐนี คุณป้านัท
ขอให้ปกปักรักษาคุณป้าณัฐนีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับนี่ก็สำหรับแว่นตานะครับที่ใส่ เอ่อเวลาขี่รถนะครับ เอฟ ซี ก็ใสนะครับแว่นตาอันสีดำนี้ไม่ใช่แว่นตาขยายนะครับ เพราะว่าระหว่างใส่ดู ดูหนังสือแล้วมันมันไม่ค่อย มันไม่เห็น
มันไม่ค่อยเห็น
อืม แต่ว่าใส่ นี่จะใสจังเลย ครับนี่ก็ดีๆนะครับ เดี๋ยวก็เอาไว้ขี่รถ ใส่ขี่รถเพราะว่าถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์เวลากลางคืนนะครับแมลง
มองไม่เห็น
แมลงมันจะตำตาเรา เดี๋ยวนี้ก็จะใส่ดูสีเขียว
น่ารักเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่คุณป้าณัฐนีให้มาเนี่ย เต็มเต็ม
อ๋อ
ยางรัดผมก็น่ารักนะคะเดี๋ยวขอ
อืม เดี๋ยวจังเลยน้องตอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองใส่อันนี้ก่อน ใส่แว่นตาตัวนี้ก่อน
แล้วอันไหนเปิดแล้วอันไหนปิดระบาดนี้
ขอบคุณมากนะครับ คุณณัฐนีนะครับ ขอบคุณมากเลย
แล้วก็จะไปช่วยกันนะ
นะครับ แล้วก็น้องตองก็ดีใจ ลุงหว่างก็ดีใจนะ
เอ้า อีพ่อมันก็เปิดไปได้
ไหน
มันเปิดจังไส
เดี๋ยว ใส่นี่ก่อน
มันเปิดยังไงอีพ่อ
ไหนครับ ไหน
ทำไมมันเปิดไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
นะ
อืม
อ๋ออ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืมอันนี้ขยายได้ไหมไหนเลย ดูหนังสือ อ๋ออันนี้พออ่านได้นะครับ สี โอ้ตัวนี้เจ๋วอยู่ครับสี สีเขียวนี่เจ๋วอยู่พอขยายได้เห็นอยู่ เจ๋วเจ๋วอยู่นะครับสี ตัวเก่าของพ่อ โอ้เจ๋วเจ๋วเอาไว้เลยอันนี้เอาไว้ใส่เลย
เดี๋ยวหนูขอดูทั้งหมด
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับคุณ ณัฐนีนะครับแว่นตานี่ก็ใส่ได้นะครับเจ๋วนะครับสี ใส่ได้ใส่ได้ ขอบคุณมากมากเลยนะครับ น้องตองดูหมดหรือยัง
ดูหมดครบทุกอันแล้ว
ดูหมดแล้วนะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณอีกครั้งเลยเดี๋ยวก็จะลงคลิปนะ
ฮะขอบคุณอีกครั้งเลย
อืม เดี๋ยวพ่อก็จะไป
เพิ่งขอบคุณไปเมื่อกี้
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อก็จะไปขอบคุณคือ อืม แว่นตานี้แจ๋วอยู่นะครับ FC นะครับใส่ได้แจ๋วเลย นี่ก็เราจะใส่เวลาเราขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อะไรก็ได้ อึ๊บ อือหือ ดีมากๆเลย ดีมากๆเลย
ขอบคุณคุณป้าณัฐนีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อนี่ก่อน ครับอันนี้ก็อ่ะครับอันนี้ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ FC ต้องขอบคุณ FC ใจดีนะครับคุณณัฐนีนะครับ ก็ขอให้ครอบครัวของคุณณัฐนีนะครับมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ นะครับนี่ก็ขอ องค์ปู่ปริจิตรนาคราชนะครับปกปักรักษาคุ้มครองขอให้ครอบครัวของคุณณัฐนีนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็เงินไหลนองทองไหลมาเข้าสู่กระเป๋าครอบครัวของคุณณัฐนี ทุกวันทุกวันนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย